กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขจัดเวที Thailand Dementia Policy Watch เป็นกลไกสำคัญเชื่อมโยงทุกภาคส่วนเพื่อผลักดันนโยบายดูแลผู้มีภาวะสมองเสื่อมระดับชาติ รองอธิบดีกรมการแพทย์ชี้ไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบและยังขาดนโยบายสมองเสื่อมที่ชัดเจน เวทีดังกล่าวเปิดพื้นที่แลกเปลี่ยนข้อมูลนโยบายงานวิจัยและประสบการณ์จากพื้นที่จริง มุ่งพัฒนาระบบบริการสุขภาพตั้งแต่คัดกรองระยะแรกจนถึงการดูแลระยะยาว ลดภาระครอบครัวเพิ่มคุณภาพชีวิตผู้ป่วยและผู้ดูแล พร้อมวางทิศทางความร่วมมือข้ามกระทรวงอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน
ครับก็จากสถานการณ์ปัจจุบันนะทุกท่านก็ทราบว่าผู้สูงอายุของเราเนี่ยเราเป็น complete age society แล้วนะครับก็คือเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้มี ยี่สิบสอง ถ้าถ้านับเป็นจำนวนก็ สิบห้า ล้านคน ทีนี้อัตราอัตราการเกิด ภาวะสมองเสื่อมหรือ dementia ในผู้สูงอายุเนี่ยก็อย่างน้อยก็ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตีซะว่าประมาณจาก เจ็ดสิบ ล้านเนี่ยก็ เจ็ดแสน เข้าไปละนะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยพอมีภาวะสมองเสื่อมเนี่ยคือเบื้องต้นเนี่ยถ้าถ้าเริ่มเป็นใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นแค่ภาวะสมองเสื่อมเริ่มต้นก่อนแต่ถ้าเกิดเราไม่ทราบนะครับหรือญาติเนี่ยไม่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 รู้ทันแล้วก็พาผู้สูงอายุไปเข้ารับการคัดกรองตรวจวินิจฉัยเนี่ยก็จะกลายเป็นสมองเสื่อมแบบรุนแรงซึ่งนั่นก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมาค่อนข้างเยอะก็มีความจำเป็นครับที่จะต้องมีการทำให้ระบบของการคัดกรองเนี่ย มีการเข้าถึงปัญหาแล้วก็ access ของผู้ที่มีโอกาสจะเป็นสมองเสื่อมเนี่ยได้เร็วขึ้นครับก็จริงๆแล้วในในเรื่องนี้เนี่ยก็มีหลายภาคส่วนนะครับที่มาทำงานด้วยกันทีนี้เฉพาะในเรื่องของเอ่อการดูแลเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการคัดกรองนะครับเพื่อให้ได้จำนวนผู้ที่มีสมองเสื่อมนะครับเข้ามาก่อนเบื้องต้นหลังจากนั้นเนี่ยก็คัดกรองเสร็จก็คัดแยกนะครับแล้วก็ส่งต่อเข้าสู่ระบบบริการของสาธารณสุขที่ภาคีเครือข่ายทั้งหมดเนี่ยเคยคุยกันเอาไว้แต่ประเด็นก็คือว่าปัญหาที่เราเจอตอนนี้ก็คือผู้ที่จะต้องเข้ามารับการคัดกรองเนี่ยก็ไม่รู้นะครับตัวญาติเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตระหนักหรือ awareness ในเรื่องนี้แล้วก็พอเข้ามาแล้วเนี่ย รวมทั้งเรื่องของโรงพยาบาลหรือสถาบันของรัฐทั้งหลายเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องเหล่านี้ดีมากนักนะครับก็เลยก็การทำให้การคัดกรองคัดแยกเนี่ยไม่ได้มีจำนวนที่เราต้องการที่จะมาบำบัดรักษาผู้ป่วยในกลุ่มนี้จริงแล้วก็ที่สำคัญก็คือพอเข้ามาแล้วเนี่ยระบบการส่งต่อเองเนี่ยก็ต้องทำได้อย่างรวดเร็วเพื่อให้เข้าถึงในเรื่องของการรักษาพยาบาล
ครับก็ เรื่องผมคิดว่าเหมือนเหมือนที่ท่านรองที่พูดถึงนะเรา <coughs> ตรงสังคมสูงวัยแล้วก็ตัวเรื่องสมองเสื่อมก็เป็นปัญหามากขึ้นเรื่อยๆนะ คือถ้าเรามอง คนไทยเนี่ยในหกสิบปี หกสิบปีมาเนี่ยคนเราอายุยืนขึ้นประมาณยี่สิบปีนะคือเมื่อก่อนเราอายุคาดหวังเฉลี่ยเนี่ยสักหกสิบนะ ห้าสิบแปดปีไม่ถึงหกสิบตอนนี้ก็ไปถึงเกือบแปดสิบแล้วเจ็ดสิบแปดปีแล้ว <coughs> คนคนพออายุยืนยาวมากขึ้นแน่นอนก็ตัวสมองเสื่อมก็เจอมากขึ้น ทีนี้ในในส่วนนโยบายก็เป็นเป็นเรื่องสำคัญนะ โดย <coughs> จริงโดยหลักการแพทย์สาธารณสุขเนี่ยเราบอกมีสองข้อเท่านั้นเองนะคือ คืออะไรที่ป้องกันได้เนี่ยเราควรจะป้องกันใช่ไหม <coughs> แล้วเมื่อเจ็บป่วยแล้วก็ดูแลรักษาให้ดีที่สุดนะครับเพราะโดยโดยนโยบายเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ที่ทาง ศิริราชแล้วก็ทางอาจารย์ที่ได้มาเสนอเนี่ยก็ค่อนข้างชัดนะว่าในส่วนของ ระบบบริการเนี่ยต้องทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าโดยในใน <coughs> ที่ผมมองก็คิดว่าส่วนหนึ่งเราต้องมองไปถึงตัว ในเชิงป้องกันด้วยนะครับเพราะว่าถ้าถ้ารักษาอย่างเดียวบางทีเราก็อาจจะเป็นค่อนข้างลำบาก ในส่วนป้องกันก็ต้องไปมองตรงที่ปัจจัยเสี่ยงใช่ไหมครับว่าปัจจัยเสี่ยง ที่ทำให้เกิดโรคสมองเสื่อมมีอะไรบ้างซึ่งแน่นอนเดี๋ยวนี้เป็นโรค เอ็น ซี ดี นะแต่เราจะเห็นว่า มลภาวะสิ่งแวดล้อมอากาศอะไรต่างๆนี่ก็ แย่ลงใช่ไหมฮะมีคนเป็นเบาหวานความดันเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้มากขึ้นเพราะในในในตัวนโยบายเนี่ยก็เป็น เป็นเรื่องสำคัญที่นอกจากต้องทำในส่วนของระบบบริการซึ่งทางโรงพยาบาลแล้วเนี่ย ต้องไปทำกับทั้งในส่วนของชุมชน หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวประชาชนเองซึ่งเมื่อกี้ก็มีการพูดกันเหมือนกันใช่ไหมครับว่าเออคนก็ต้องอ่าที่มี health literacy แล้วก็มีชุมชนที่ดูแลแล้วก็มีระบบบริการเพราะในส่วนที่ทำนโยบายตรงนี้เนี่ย ข้อมันก็จะเกี่ยวกับหลายภาคส่วนที่ที่มาร่วมกันเพราะโจทย์วันนี้เมื่อกี้อาจารย์อนันตชัยที่ปรึกษา คณะกรรมาธิการของสวท่านก็ แจกแจงไปค่อนข้างชัดนะว่าเราก็อาจจะต้องไปให้ถึงที่เป็นวาระแห่งชาติแล้วก็ คณะรัฐมนตรีแล้วก็มีกรรมการที่รับผิดชอบแล้วก็มีนโยบายแล้วก็มีแผนที่นำไปสู่การปฏิบัติครับ
จริงๆ ถ้าถามถึงว่าเรื่องช่องว่างเนี่ยค่ะมันไม่ใช่ช่องว่างของระบบสาธารณสุขอย่างเดียว อาจารย์คิดว่าเริ่มต้นตั้งแต่ที่หนึ่งเรื่องของประชาชนเรื่องของตัวผู้สูงอายุและครอบครัวยังไม่ทราบว่าปัญหาพวกนี้มันคือความผิดปกติคิดว่าแก่แล้วก็เป็นอย่างนั้นนะคะอันนี้เราก็ต้องพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ความเข้าใจจะต้องเผยแพร่กันนะคะส่วนที่สองเนี่ยของระบบสาธารณสุขของเราก็คือว่าจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องยากมากแล้วก็จริงๆตอนแรกเนี่ยอาจารย์คิดว่าหลายคนยังไม่ค่อยรู้จักสมองเสื่อมด้วยซ้ำไปนะคะบางคนกว่าจะรู้ก็ต่อเมื่อที่บ้านเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่แม้แต่ระบบของเราสาธารณสุขเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ชัดเจนว่าจะต้องอย่างไร เรามีแพทย์เฉพาะทางซึ่งให้การดูแลเฉพาะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ แต่สมองเสื่อมเป็นเรื่องที่รักษาไม่หาย เพราะฉะนั้นในถึงจุดจุดหนึ่งเราให้ยาไม่ได้ เรา ได้รับได้แต่เพียงให้การรักษาให้การดูแล ซึ่งจะถึงแกปอันที่สามค่ะ ก็คือเรื่องของการดูแลเนี่ยอาจารย์อยากให้มันไม่ใช่เรื่องของครอบครัวเท่านั้น อาจารย์อยากให้มันเป็นเรื่องของอย่างที่ทางทีมคุย เพราะจริงๆเราไม่อยากอับอายนะคะ ที่จะเอาพ่อแม่ที่มีภาวะสมองเสื่อมที่ทำอะไรไม่น่าดูออกไปข้างนอก แต่ถ้าคนอื่นเขารู้ว่าอ๋ออย่างนี้คนไข้ไม่สบาย คนไข้เป็นสมองเสื่อม แล้วเห็นว่านี่เป็นเรื่องปกติของการเจ็บไข้ได้ป่วย มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วจะมีใครที่สามารถที่จะเอามือเข้ามาช่วยนะคะ ว่าวันที่ยามันไม่ได้ผลแล้ว หรือวันที่กินยาไปก็มีผลข้างเคียงของยาเยอะแยะมากมายเนี่ย มันยังมีมืออื่นไหมที่จะมาช่วยเรา อันนี้คือแก็บที่เราอยากได้นะคะ เราอยากได้ สาธารณสุขทำในส่วนของเรา แต่เราต้องการคนอื่นมาช่วยเราค่ะนะเก้าอี้นั่งขาเดียวไม่ได้ เก้าอี้ต้องอย่างน้อยสามขาใช่ไหมคะ นะคะ ต้องมีสาธารณสุข ต้องมีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ต้องมีองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นและอื่นๆที่จะช่วยเราค่ะ
ที่คุณหมอ
มีอยู่แล้วค่ะ พอดีอาจารย์เองก็ใส่หมวก วันนี้ใส่หมวกเป็นนายกสมาคมผู้ดูแลผู้ป่วยสมองเสื่อมนะคะ เราพยายามบริการจัดบริการอย่างนี้ แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ทางฝ่ายให้บริการค่ะ คนไข้อาจารย์เอง แม้แต่คนไข้ที่มาหาอาจารย์ อาจารย์บอกเรามีสมาคมนะ มา มาคุยกับอาจารย์ มานั่นปัน มาเข้ากลุ่ม Facebook เขาไม่ยอมมา เพราะเขามีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง ไม่อยากบอกใคร อ่า ถ้าเราทำเรื่องของสังคมให้เข้าใจว่านี่คือเรื่องของความเจ็บป่วยนะคะ อันนี้มันจะเข้ามา service พวกนี้มีอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่เราจะต้องขยายมันแล้วก็ขอให้คนพยายาม
คือวันนี้หลักก็ผมคิดว่าเรามีความรู้นะมีความรู้มีวิชาการมี ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องค่อนข้างจริงค่อนข้างครบถ้วนนะในในเวทีวันนี้ผมคิดว่าไม่ว่าในฝ่ายนโยบายเองทางสสสวหรือทางองค์กรภาครัฐเองกระทรวงสาธารณสุขอื่นๆแล้วก็ทางภาคประชาชนหรือทางสมาคมที่สมองเสื่อมที่อาจารย์พูดถึง พอหลังจากวันนี้แล้วผมคิดว่าเราก็คงใช้กระบวนการที่จัดทำนโยบายเรื่องนี้ให้ร่วมกันนะครับซึ่งอันนี้ต้อง คือโดย ภาคส่วนต่างๆเดี๋ยวก็ได้ได้มาร่วมกันทำทำในในส่วนตรงนี้แล้วก็ถ้าเรามีนโยบายที่ดีแล้วก็คิดให้ครบนะผมคิดว่าทั้งตัว อะไรอะงานงบระบบคนนะในในส่วนที่ต้องทำต่างๆทำเรื่องอะไรอย่างไรมีงบประมาณอะไรจากไหนแล้วก็ที่สำคัญบุคลากรเนี่ยจริงๆก็ก็สำคัญมากนะเพราะว่าบุคลากรเราค่อนข้างจำกัด เพราะต้องเคลียร์ทิศทางไปนอกจากโรงพยาบาลแล้วต้องไปในชุมชนแล้วก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาทำตรงนี้มากขึ้นนะครับเพราะตรงนี้เวลา จัดทำตัวนโยบายตรงนี้ก็ต้องทำให้ครบ ต่างๆครอบคลุมทั้ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ทั้งในส่วนที่ไปถึงครอบครัวแล้วก็ชุมชนที่จะร่วมกันดูแลครับ
ในภาพรวมอย่างที่เรียนเมื่อกี้นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของที่คัดกรองแล้วเจอว่าคนที่เป็นสมองเสื่อมเริ่มต้นเนี่ยหรือเป็นอัลไซเมอร์เนี่ย เจ็ดแสน แต่ว่าโดยระบบการเข้าถึงเองเนี่ยเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ในการประชุมวันนี้ทุกภาคีเครือข่ายสิ่งที่เราต้องช่วยกันทำนะครับ อันที่หนึ่ง ก็ประชาชนตระหนักรู้นะครับ รวมทั้งญาติด้วยนะครับ รีบพามาตรวจคัดกรอง อันที่สองเรื่องแนวทางการรักษาหรือกล่องการรักษาเนี่ยอันนี้ภาคีเครือข่ายที่ทำกันอยู่แล้ว อันที่สามสิ่งที่ทั้งอาจารย์สุเทพนะครับกับอาจารย์สนิธิธรได้เป็นกังวลอย่างนี้ก็คือเรื่องของการพัฒนาอบรมบุคลากรที่จะใช้มาในการปฏิบัติตรงนี้นะครับ แล้วก็อันที่สี่ประเด็นต่อไปที่เป็นประเด็นท้าทายซึ่งทุกประเทศทั่วโลกทำอยู่ก็คือเรื่องของการกิจกรรมกระตุ้นสมองนะครับที่จะทำให้คนที่เริ่มมีภาวะสมองเสื่อมไม่เสื่อมเพิ่มหรือถ้าเสื่อมเพิ่มอยู่แล้วก็ไม่เป็นมากขึ้นนะครับก็ไม่มีภาวะถดก็คือไม่เข้าสู่ภาวะถดถอยที่เรียกว่า
อืม
brain stimulation อันนี้ต้องช่วยกันนะครับแล้วก็สุดท้ายข้อมูลภาพรวมของประเทศไทยที่ยังขาดข้อมูลไปอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดี๋ยววันนี้ภาคีเครือข่ายคงต้องคุยกัน แล้วก็นำไปสู่แนวทางการปฏิบัติของประเทศเป็นที่เป็นรูปธรรมต่อไปครับ